สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะพี่สุได้ไพ่มาอีกสำรับหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นของค่ายลองใจแต่ไพ่สำรับนี้ชื่อว่าไพ่มีเธอนะคะ นี่เราได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ พี่สุได้มารู้สึกว่าจะเป็นคิวที่200กว่านะคะ200เท่าไหร่ไม่แน่ใจแล้วนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่จองที่คิวแรกๆก็จะได้เป็นกระเป๋าผ้านะคะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าของพี่เนี่ยจะได้ เป็นของแถมหรือ ของที่เขาพิเศษมาให้เป็นอะไรนะคะ ค่อนข้างจะแกะยากหน่อยนึงเนาะ คัตเตอร์ไม่มีค่ะ ก็ต้องใช้ อะไรนะ มีดโกน มีดโกนแล้วเขาแกะยังไงเนี่ย แกะยังไงเนี่ยเขาแพ็กเกจมาแน่นหนามากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนแพ็กเกจมาแน่นหนามากเลยนะจ๊ะ แกะไม่เป็นแกะอย่างนี้ถูกไหมเอ่ย อือหือ อือหืออือหืออือหือ เดี๋ยวขอดูก่อน ว่าเขา เนาะน่าอย่างนี้ใช่ไหม ได้แล้ว นะคะ เขาบอกให้ถ่ายวิดีโอด้วยอ่ะเราก็ถ่ายวิดีโออ่ะว้าว โอเค โอ้ อย่าถามนะคะว่า <laughs> พรีมาเท่าไหร่จำบ่ได้จำบ่ได้จ้า อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย thank you ขอบคุณ for my อะไรเนี่ย small คือ สายตาไม่ค่อยจะดีนะคะ อ่านไม่ออกเหมือนกันเขาอ่านว่าเขาตัวหนังสือเล็กมากเลยไม่เป็นไร ผ่านไปเนาะโอเค จ้าโอ้น่ารักจัง น่ารักจัง นะคะ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นการ์ดเนาะ คิดว่าคงเป็นการ์ดนะคะ การ์ดที่เขาแถมให้มากับคนที่ดูซิเราได้การ์ดอะไร ว้ายเราได้การ์ดสดใส ได้การ์ดดอกทานตะวัน ว้าว ยิ้มจนตาปิดเลยนะคะ ความสดใส เลขยี่เบอร์20 20หวยจะออกไหมเนี่ย20นะ มาช้าไป ถ้าออก20นี่มาช้าไปเลยนะเนี่ย ได้การ์ดสดใส สดใสเรืองร่าโอ้น่ารักนะคะ แล้วนี่ก็คือนี่นะthank you thank you สวยจ้า มีเธอ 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 มีฉัน มีฉัน มีเธอ นะคะ อ๋อ สวย อ๋อเขา ซีลถุงพลาสติก ซีลพลาสติก ไม่ใช่ถุงพลาสติกนะคะ ซีลพลาสติกมาอย่างดีเลย นี่ไง แล้วก็ค่อยๆบรรจงกรีดเข้าไปนะจ๊ะ กรีดเข้าไปนะจ๊ะ ยังมีอีกหนึ่งสำรับ <laughs> อีกสองสำรับที่ F ไป รอทยอยส่งมาเรื่อยๆนะ มันเป็นความสุขของคนที่ชอบ F ไพ่อะเนาะ คนที่ชอบ F ไพ่นะคะ นะ มาแล้วจ้า มีเธอ มีเธอมาอยู่กับฉัน มีฉันมาอยู่กับเธอ อ๋อ ใบที่หนึ่งก็คือ The Fool นะคะ อ๋อ สวยนะคะ ไพ่เขาสวย เห็นไหมคะ ขอบสีทองนะ สวยจ้า น่ารักสดใสนะคะ น่ารักสดใส ก็ที่หนึ่งใบที่หนึ่งก็คือ The Fool นะคะ The Fool การผจญภัยนะคะ เนาะ ใบที่สองคือ Magician นะ Magician ก็ผู้หญิงอะไรนะ ดีดเป็นสีเปียโนนะคะใบที่สามก็คือเรียงไป22ใบเนาะไพ่ Major 22ใบก็คือลางสังหรณ์ก็คือราชินีพระจันทร์ก็ ราชินีพระจันทร์ก็ ภาษาอังกฤษว่าอะไรลืมแล้วอ่ะนะคะ ราชินีพระจันทร์ High Priestess High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ผู้หญิงที่มีลางสังหรณ์เห็นไหมคะ ผู้หญิงที่อยู่ฟากขาวฟากดำการตัดสินใจเป็นสองขั้ว อันนี้ก็คือ Empress ก็คือแม่บ้านนั่นแหละดูแลเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไปนะคะใบที่สี่ก็คือมีอำนาจ Emperor Emperor ให้เป็นแมว แมวมีอำนาจใบที่ห้าก็ Hierophant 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 ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับสิ่งที่เราเคารพนับถือนะคะ Hierophant ถ้าเราจำได้ในไพ่ของทารอตเอ้ยไม่ใช่ทารอตไพ่ของยิปซีเนี่ยไพ่ทาโร่ก็จะเป็นแบบ Hierophant พระสังฆราชนะคะใบที่6ค่ะใบที่6ก็คือ The Lover แรงดึงดูดนะคะ ถ้าเป็นในของไพ่ทาโร่ก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายแก้ผ้าเนาะยืนอยู่คนละฟากนะ มีกามเทพ มีเทวดาอยู่ข้างบนนะแก้ผ้าใบที่7 Chariot Chariot ก็คือขี่จักรยาน <laughs> ขี่จักรยานค่ะไพ่ขี่จักรยานนะคะ Chariot เขาเป็นรถม้า อันนี้เป็นขี่จักรยานพาแมว ดูแมวดิ แมวอีกตัวหนึ่งหน้าตาเอาเรื่องนะไอแมวตัวนี้หน้าตาเอาเรื่องนะคะใบที่8ก็คือผู้หญิงแกร่ง Strength ผู้หญิงแกร่งเห็นไหมคะโอเค นี่ก็คือเป็นผู้หญิงแกร่งหน้าตาดุดันนะ แมวเสือก็ดุ เอาเรื่องทั้งคู่ อันนี้บ้า9ใบที่9คือ Hierophant Hierophant คือฤาษีผู้คงแก่เรียน ผู้ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากสุงสิงกับใครนะใบที่10คืออะไร Wheel of Fortune โชคชะตาพาไปจะพาไปทางไหนดีนะ หลับตาพาไปทางไหนดี ใบที่11 Justice ความยุติธรรมนะ Justice ค่ะ12ก็ Hangman เห็นไหม Hangman ดูเขาก็ทำน่ารักนะคะสำนักนี้สำรับนี้ อันนี้ Death Death ตัดเลย ตัดเลย ตัดผมค่ะนะ ดูไม่น่ากลัวนะคะ ตัดผม นะตัดแล้วก็ตัดจบแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็ผมก็ยาวใหม่12 Temperance การปรับให้มันเข้าที่ให้มันเข้าทางนะหน้าตาดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใส Temperance การปรับตัวการปรับสมดุลนะคะ13 Devil ลุ่มหลงโอ้ Devil รูปนี้น่ารักเนาะลุ่มหลง14ฟ้าผ่า13และ10 13ใช่ไหม13แทมไม่ใช่สิ15สิ15ก็คือ15เป็นไพ่ของ Devil ก็คือการลุ่มหลง16คือฟ้าผ่านะคะฟ้าผ่าประสาทลงมานะคะเห็นไหมแมวโดนฟ้าผ่านะแมวโดนฟ้าผ่า17 The Star ความหวังนะคะความหวัง18คืออะไร18คือ The Moon ความเหงาความเปล่าเปลี่ยวความวิตกกังวลนะคะค่ำคืนนี้มันช่างยาวนานมันช่างน่ากลัวมันช่างแบบไม่อยากอยู่คนเดียวนะอารมณ์ของไพ่19ไม่ใช่สิ18แล้วก็19อ๋อไพ่เขามันไม่เหมือนกับไพ่ของทาโร่เขา18คือ The Moon 18คือ The Moon เขาใช้ The Fool ขึ้นมาเป็น มันก็เรียงลำดับไพ่อันนี้ไปนะคะ19 19ของไพ่ทาโร่ต้องเป็นทานตะวันอันนี้20ของไพ่มีเธอเขาเป็น The Sun นะ The Sun 21ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร21 21ก็ไพ่ Judgment Judgment นะคะ Judgment ทุกสิ่งคือตัดสินมาแล้วทุกสิ่งคือความเป็นจริงสิ่งถูกต้อง นะคะแล้วก็ไพ่22คือไพ่ของThe World The World นะผู้หญิงที่เปลืองผ้าแล้วก็มีวงล้อมาแต่ของไพ่พอใจเขาจะเป็นผู้หญิงที่ขี่นก <laughs> ขี่นกเข้าไปจุดใช่ไหมขี่นกเข้าไปจุด finish จุด ประสบความสำเร็จน่ะฉันสำเร็จแล้วชนะแล้วนะคะส่วนไพ่23รักแรกพบรักแรกพบเนี่ยจะเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเขาจะเรียงมา23 24 25นะคะรักแรกพบ น่าจะเป็นถ้วยนะถ้วยนะคะเกี่ยวกับถ้วยมากกว่า23 24คงจะเป็นถ้วยเพื่อน เบื่อหน่าย ไม่เป็นดั่งใจ พวกนี้ก็จะเป็นไพ่มา minor อันนี้ major ไปแล้วเนี่ยคงจะเป็น minor นะคะ minor นะโอเคภาพเขาสีสันน่ารักนะคะน่ารักมั่งมีคือจริงๆแล้วก็ เขาก็ refer ไปที่ไพ่ทาโร่นั่นแหละนะคะไพ่ทาโร่เพียงแต่ว่ารูปภาพจะออกความรู้สึกจะออกมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการทายก็จะทายไม่เหมือนกันนะคะถ้าจะใช้สำรับนี้ต้องดูจากอารมณ์ของไพ่เลยนะคะอารมณ์ของไพ่เลยเนี่ยนะคะ อย่างเช่นรักแรกพบรักแรกพบนี่คือแรกพบกับของกินนะ เติมเต็มนี่น่าจะเป็น2ถ้วยอะที่จีบกันอันนี้1ถ้วย1ถ้วยน่าจะเป็นไพ่ถ้วย1ถ้วยอันนี้2ถ้วยอ่ะอันนี้3ถ้วยอันนี้4ถ้วยนะอันนี้5ถ้วย6ถ้วย 7ถ้วย 8ถ้วย 9ถ้วยนะคะ10ถ้วย 10ถ้วยคือไพ่ครอบครัว 10ถ้วยคืออันนี้ก็คือมหาดเล็กใช่ไหม10ถ้วย มหาดเล็ก อัศวิน ควีน แล้วก็คิงนะคะนี่เกี่ยวกับถ้วย อันนี้น่าจะเป็นไม้นะคะไพ่ไม้ไพ่ไม้นะคะ1ไม้เท้า 2ไม้เท้า 3ไม้เท้าอันนี้จะเป็น4ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าการขัดแย้ง6ไม้เท้า อันนี้7ไม้เท้า8ไม้เท้า9ไม้เท้า10ไม้เท้า อันนี้เด็กไม้เท้ามหาเล็กเด็กไม้เท้านะคะอันนี้อัศวินอันนี้ควีนไม้เท้าอันนี้คิงไม้เท้านะคะ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่มาให้ อันนี้ก็จะเป็นดาบ ดาบหรือเปล่า น่าจะเป็นดาบนะคะตรงนี้น่าจะเป็นดาบ1ดาบ2ดาบ อันนี้3ดาบ อันนี้4ดาบ อันนี้5ดาบ ถ้าเราอิงจากไพ่ของ ทาโร่นะ อันนี้5ดาบอันนี้6ดาบ อันนี้7ดาบ8ดาบ9ดาบนะคะแล้วก็เด็กดาบอันนี้เด็กดาบนะ อันนี้ควีนดาบ แล้วก็นะน่าจะเป็นอันนี้10ดาบนี่10ดาบขอโทษนะคะอันนี้10ดาบ อันนี้เด็กดาบ อันนี้เด็กดาบอันนี้ควีนดาบ น่าจะเป็นเด็กดาบ พร้อมปะทะเหรอ น่าจะเป็นควีนดาบนะ อันนี้คิง อันนี้คิงอันนี้ควีนอันนี้อัศวินอันนี้เด็กดาบ ต่อไปก็คงจะเป็นเหรียญนะคะโอ้ย1เหรียญ1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญ6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญเด็กเหรียญ อัศวินเหรียญ ควีนเหรียญแล้วก็คิงเหรียญนะอ๋อ น่ารัก น่ารัก น่ารักนะคะ โอเค โอเคค่ะ เนาะ เดี๋ยว ก็น่ารักกระดาษตัวหนังสือใหญ่ ตัวละครใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวคงจะได้ไพ่มีเธอนะ มาไลฟ์สดในต่อต่อนะคะสนใจไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า ลองติดต่อไปนะคะ ที่เพจนี้นะคะ เพจอะไรล่ะ เพจมีเธอหรือเพจอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะคะ ลองเข้าไป search หาดูนะค่ะ ก็สวยผิดหวังไหมไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังคุ้มค่าสมกับการรอคอยนะคะ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเรามาให้ดูขอบคุณนะคะ มีเธอมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปอีก2สำรับไม่รู้ว่าอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ เอฟจนมึนงงไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ